การส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรม และความสามัคคีในหมู่คณะ รายวิชา การบริหารงานบริการการศึกษาและกิจการนักเรียน หลักสูตรศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยพิชยบัณฑิต จัดทำโดย นางสาวพรพนา เชิดชู รหัสนักศึกษา 6606210002 เสนออาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมาน ประวันโต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อดิศร ศรีเมืองบุญ และ ดร.ประมวล อุ่นเรือน วินัย วินัยหมายถึงการปฏิบัติตนอยู่ในขอบเขตของกฎระเบียบของสถานศึกษา สถาบัน สังคม และประเทศ โดยที่ตนเองยินดีปฏิบัติตามอย่างเต็มใจและตั้งใจ ยึดมั่นในระเบียบแบบแผนข้อบังคับและข้อปฏิบัติ ซึ่งล้วนมีวินัยต่อตนเองและสังคม คุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมจริยธรรมหมายถึง หลักแห่งความประพฤติดี เป็นพฤติกรรมการแสดงออก อันเนื่องมาจากสภาพคุณงามความดีในจิตใจ ตามหลักศีลธรรม เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกเป็นไปตามความสำนึกในจิตใจกระทำ ไม่ใช่เพราะมีกฎระเบียบหรือสภาพบังคับให้ต้องกระทำ ความสามัคคี ความสามัคคีหมายถึง การแสดงออกซึ่งการร่วมแรงร่วมใจ ความพร้อมเพรียง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ร่วมมือกันทำกิจกรรมให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ไม่คิดเอาดีเอาเด่นแต่ตัวเอง ไม่ก่อให้เกิดความแตกแยกในหมู่คณะ และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรม และความสามัคคีในหมู่คณะ 3 กรณีตัวอย่าง 1. ด้านนักเรียน 2. เพื่อนร่วมงาน 3. เครือข่ายชุมชน ผู้ปกครอง ด้านที่ 1 ที่เกี่ยวกับการพัฒนานักเรียน ตัวอย่างเช่น กิจกรรมหน้าเสาธง ฝึกความมีระเบียบวินัย ก่อเกิดความรักชาติ ช่วยกล่อมเกลาจิตใจ ฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีความสามัคคีในหมู่คณะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมน้องพี่ ช่วยฝึกให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความสุภาพเรียบร้อย มีสัมมาคารวะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคุณธรรมพื้นฐาน กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ช่วยปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และศีลธรรมตามหลักพระพุทธศาสนา ช่วยปลูกฝังให้นักเรียนมีความกตัญญูต่อบิดามารดา และครูบาอาจารย์ ช่วยฝึกให้มีสมาธิ รู้เท่าทันอารมณ์ รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง และแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม กิจกรรม 12 ประการ เพื่อพัฒนาผู้เรียน เมื่อเรียนจบการศึกษา จะต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้ติดตัวออกไป เป็นคนดี คนเก่ง มีอาชีพ เทิดทูนสถาบัน และยึดมั่นในประชาธิปไตย ด้านที่ 2 เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานนั้นหมายถึงครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการรับฟังความคิดเห็นที่เป็นการพัฒนาบทเรียนร่วมกันของหมู่คณะ มีการประชุมชี้แจงแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษาต่างๆ เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ครูรู้จักปรับตัวให้เท่าทันสถานการณ์ปัจจุบัน เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของสถานศึกษา เรียนรู้พัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง เห็นความสำคัญของการปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวม ด้านที่ 3 คือเครือข่ายชุมชน ผู้ปกครอง การดำเนินงานภายใต้จรรยาบรรณวิชาชีพครู สร้างความไว้วางใจให้กับผู้ปกครอง ชุมชน มีความโปร่งใสในการดำเนินงาน ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการประสานงานร่วมกับหน่วยงานภายนอก จากที่กล่าวมานั้นเป็นภาพรวมในการส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรม และความสามัคคีในหมู่คณะ ขอขอบคุณค่ะ